นี่แหละสามตัวเนี่ย
สามตัวเลยเหรอครับ
เนี่ยเด็กจะดูมันเดินมาดูนี่เห็น
ชอบเลย
เลยชอบเลยนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้แอดมินก็มาเชียร์กับมา พาพี่น้อง FC มา หาแนวทางตัวเลขคือเก่าแล้วครับผมพอดีกันเลยมา วัดทางสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะครับ มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภครับผมครับหาบรรยากาศให้พี่น้อง FC พร้อมครับผมครับเพราะว่าพื้นที่ของสระบุรีก็ เป็น ภูเขาแล้วก็ถ้ำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บางเที่ยก็อยากจะหาสรรหา วิวใหม่ๆให้พี่น้อง FC ได้ เปลี่ยนบรรยากาศครับผมนอกจากจะเป็นอัดอยู่ในบ้านหรือว่า ตามทงหน้าครับผมในเขตปทุมเนาะพี่น้องเนาะก็ออกมาไกลจากพื้นที่จักน้อยมาทางสระบุรีครับผมครับ ทางหมวกเหล็กแก้งค่อยเป็นครับพี่น้องเนาะครับผมมี ภูเขามีเทือกเขา ดงพญาเย็นเก่าครับพี่น้องครับผมถ้าบอกไปแล้วนะครับผมก็ เป็นพื้นที่ภูเขาแล้วก็ถ้ำครับพื้นที่ของสระบุรีส่วนมากจะเป็นภูเขาหินปูนครับผม จะมีถ้ำสวยงามหินงอกหินย่อยครับผมครับมื้อนี้ก็มาจอดรถอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่กะยางมาทักครับผม กะก้อนหน้านี้ก็ไป ถวายน้ำให้ปู่ครับผมเห็นปู่กำลังไดหญ้าอยู่ครับผมก็เลย ถวายน้ำให้ปู่ครับผมอยู่ลานวัด ปู่ก็ยางมาซ่องเบิ่งทะเบียนรถเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ เดี๋ยวไปฟังเรื่องเล่านำกันครับพี่น้องครับผมฝากเป็นแนวทาง ครับผมสำหรับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆครับผมเอามาฝากพี่น้อง FC ครับผมครับเพื่อได้โชว์ได้ลาภ กับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไปฟัง เรื่องเล่าบางช่วงบางตอนในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่16กรกฎาคมครับผม สวย
นะนี่แหละสามตัวเนี่ย
สามตัวเลยเหรอครับ
เนี่ย
งวดที่แล้วผมก็
586เนี่ย
ลูกที่แล้วลูกก็ตามปู่
ฮะ
งวดที่แล้วลูกก็ตามอยู่
นั่นแหละดูทั้งหน้าทั้งหลังนั่นแหละ เลขหน้าเลขท้ายสามตัวหน้าสามตัว
ก็คือ58 59 95
เนี่ย
58
ดูครับ
68 86
ตับกันอย่างนี้
ปู่ชอบเลยใช่ไหมครับ
นี่ก็เล่นอยู่ของฉันเนี่ยเบอร์โทรศัพท์
ผมวันนี้ เอา
เอาเนี่ย
เผื่อได้
ฉันจะตาม เนี่ยจะตาม เสียที่อะไรผ่านอะไรเรียกก่อน
ครับ ที่ปู่ซื้อตัวไหนครับผม
ฮะ
ซื้อตอนนี้ซื้อตัวไหนลอตเตอรี่
เนี่ยจะดูมันเดินมาดูนี่เห็นไหม
ชอบเลย
และชอบเลยเนี่ย
58
586เนี่ย
โอ้เอาตัวนี้เลยนะครับผม
สามตัวเนี่ย586ท้ายรถเราเนี่ยแหละ
โอ้ปูถักเลยครับผมว่าลอตเตอรี่งามอ้อท้ายทะเบียนงามครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภ
ทำหน้าอะไรเล็กหน้าสามตัวหลังสามตัวนะ
เอา9ด้วยไหมปู่เอา9ได้ไหมหรือไม่เอา
ฮะ ได้ผู้แท้แต่ จะเพิ่ม9มันก็ได้
อ๋อแต่ปู่หมายถึงว่าเลข586นี่ใช่ไหม สลับเล่นเอา
กระสับเอาเลยเนี่ย เล่นทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะเนี่ย
ผมว่ารู้ว่า58ก็ ดังตลอดนะ
58 มันดับมาอยู่ตลอด
ใช่ไหมครับปู่
58แต่ที่ฉันเล่นน่ะ385
งวดนี้
เคยตามมาอยู่ตลอดแหละแต่มันก็พลาดพลาดพลาดอยู่เรื่อยเห็นไหมล่ะ
แต่งวดนี้ไม่แน่
83 38อะไรเนี่ยมันจะสับกันสามตัวเนี่ยมันจะสับ
ครับ
อะไรเนี่ยฉันก็จะจำไว้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ฉันจะหาหมายเลข
หาหมายเลขนี่แหละปู่ ตัวนี้เลยนะ
นี่แหละสามตัวนี่แหละ
<laughs> พี่น้อง FC เอาลองเบิ่งครับผม
เอาเลขหน้าเลขหลังนั่นแหละ
ปู่
มันจะได้คนไหนมันจะเข้ามาจะได้กันนะ
เป็นโศกเป็นลาบเด้อครับผม
ที่หา ไม่ค่อยจะเจอด้วย
หายากครับปู่
เด็กเลี้ยงอย่างเงี้ยนะน้อยน้อยคนที่จะเจอ
สวยไหมปู่
สวยก็เลขสวยอย่างว่าเนี่ย
586อ๋อ ปู่มาทักได้เลยครับผม ปู่มาทักให้เลยว่าเลขสวยครับทะเบียนรถ
สวยเลยเนี่ย
เก่ามาเชียร์
เลขมันเคยตาม แต่ใช้แล้วตามมา385
385
385 358เนี่ยจะตามอยู่ แต่สามตัวเนี่ยมันจะสับกันใช่ไหม
คือเขาจะมาเป็นกลุ่มอยู่แล้วกลุ่ม3ตัวนี้
ก็ไม่รู้ล่ะ
อยู่ที่ว่าจะสลับ
ก็ไม่รู้ สูแท้แต่เราจะสับกันเอง
ครับผม ไม่ 58ก็53ก็83อยู่นี่
ถ้า มันจะสับกันอยู่เองเนี่ยนะล่ะ
ครับผม
แท้เราจะคิดเราจะเอาเลขไหน ให้ได้สามตัวนี่มันมาเลย
ครับ
เนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยต้องหาให้ได้
3ตัวนี้หาให้ได้นะครับผมปูบอก
ถ้าไม่ได้ก็เล่นโต๊ะข้างบนไป
ครับผม ครับ สาธุ
ฮะ
ปูมาทักแล้วเด้อเผื่อได้โชคได้ลาภกับลูกกับหลาน
เพราะข้างบนมันจะสับกันได้ตลอด
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับผม
สามตัวบนจะสับกันตลอดกลับหน้ากลับหลังได้
ครับ
ที่นี่นี่มีที่เล่นยังไม่รู้แต่ก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่
ลองถ้าได้ลอตเตอรี่นะปู่เนาะดีเลย
นี่ก็หาลอตเตอรี่แก
ครับ อ๋อครับ <laughs> สาธุ
เอาเถอะหาให้ได้
ครับผมขอบพระคุณปู่ครับผม
เนี่ยก็ตามไปเรื่อยแหละ
ครับ
เลขสวย
เลขสวยครับผม เอาครับพี่น้อง FC ผู้อันยางมาหานะพี่น้องเนาะจอดอยู่ในลานวัดแหละครับผม ผู้ว่าเลขงามครับผม ก็เลยอยากให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ้งนำกันนี่ครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่งวดว่างหันก็เกามาเชียร์ก็ตามอยู่ครับผมก็เดี๋ยวงวดนี้จะลองตามอีกรอบครับพี่น้องเนาะกับ586 685 658มื้อนี้นะครับผม ครับผม ครับ เอา ถ่ายบรรยากาศ ดงพญาเย็นให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับนี่ก็คือ ชุดร่วมก็จะคือเป็นดงพญาเย็นเลยครับผม ครับ เอาพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับผมอันนี้เป็นคลิปพิเศษครับผมคลิปพิเศษนำมาฝากพี่น้อง FC ครับ เพราะว่างวดว่างหันเอมินเกามาเชียร์ก็ตามอยู่ครับผมสำหรับทะเบียนรถของเก่ามาเชียร์ก็ได้ครับผม พอดี วันนี้ปู่กับมาทักเนาะพี่น้องเนาะว่า ทะเบียนงามครับผมทะเบียนงามก็เลย ปู่ก็ มักนำอยู่ครับผม ก็เลยลงให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภนำกันครับผมงวดวันที่16 กรกฎาคมครับผม ครับชมวิวไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง มีโชคมีลาภนำเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สวัสดีครับ